สวัสดีครับพี่ พอดีจะมาสมัครงานที่ป้าที่ร้านรับสมัครไหมอ่ะ
พอดีช่วงนี้ขายของไม่ค่อยดี ช่วงนี้มันเงียบ ขายไม่ดีช่วงนี้ก็ยังเหรอยังไม่เอานะ
พี่เราสมัครมาหลายที่แล้วนะยังไม่มีใครรับเราเลยเดี๋ยวทำยังไงดี
งั้นเราเดินไปหาต่อเผื่อจะมีสักร้านหนึ่งรับเรา เออเหมย หิวข้าวยัง
ก็หิว
กินอะไรเปล่า งั้นเดี๋ยวพี่ออกไปหาอะไร เข้ามากินเนาะ
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยว
พี่อยากไปนานนะซื้ออะไรมาเผื่อด้วย
โอเคจ้ะเดี๋ยวรีบกลับ อยู่กับแม่สองคนไงพี่
อืม
วันนี้มานอนบ้านป้าเมื่อเช้านี่มานอนบ้านป้ามารอพี่ชายไงเพราะเดี๋ยวถ้าไปบ้านสันทรายแกจะงง
อืม
กลัวไปรับไกลไงเมื่อเช้าอ่ะ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะต้องไปดอยสะเก็ดถ้าไปดอยสะเก็ด
พี่นายบอกว่าไปซื้อข้าวให้หนูไงมานั่งกินเหล้าอยู่ตรงนี้เอง เฮ้ยตังก็ไม่มี
เอาเหมย พอดีพี่แวะมากินกับเพื่อนแป๊บนึง ก็มีเรื่องให้เครียดๆช่วงเนี้ย จะอะไรกันนักกันหนาวะฮะ
ก็หนูก็รอพี่ตั้งนานน่ะแค่นี้ก็ทำไมต้องโวยวายใส่ด้วย
ถ้ามีปัญหามากก็เลิกกันไปเลย จะไปไหนก็ไปต่างคนต่างอยู่
ตังก็ไม่มีพี่ก็มากินเหล้าอีกคิดได้แค่นี้หรอ
ทำไมต้องทำให้อารมณ์เสียด้วยวะ
หนูไม่คิดเลยนะว่าพี่จะเป็นคนแบบนี้หนูผิดหวังในตัวพี่มากเลยนะ